สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง SorryForYou ไม่ต้องแปลกใจ ถูกแล้ว เป็นเกมที่คุณรู้ว่าคือเกมอะไรเนาะ ตอนแรกเราตัดสินใจว่าเราจะไม่ทำเนาะ แต่ว่าก็ไปมาคิดดูแล้วว่า เราก็มีสิทธิ์เป็นผู้บริโภค ดังนั้นก็เลยคิดว่าทำไปเลยก็แล้วกัน แล้วก็ ขอเตือนว่าอย่าเปรียบเทียบกับอีกเกมหนึ่งที่แอดทำอยู่แล้วนะ
อนาคตของเจ้าอยู่ที่เธอ
โอเคไปดูกันเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นคลิปประเดิมเกมนี้เกมแรกเนาะ
จงระวังตัวไว้
ก็จะเริ่มทำแล้วเหมือนกันเนาะจะทยอยลงเหมือนกัน อ่ะ ประเดิมด้วย support ก็คือ Ming ไปกันเลย ฉันจะจูงเธอ ไม่ต้องห่วง ฉันจูงเธอ แต่ขออย่างเดียว มึงอย่าหนีกูนะ โอเค บอกตรงว่าแอดอะ ไม่ค่อยชอบเล่นเท่าไหร่ตอนนี้ไม่เหมือนแต่ก่อนเข้าใจไหม คือเหมือนว่าพอมันมีเกมหนึ่งมาเนี่ย มันทำให้ ไม่ใช่เกมหนึ่งที่คนละค่ายนะ ค่ายเดียวกันนี่แหละ พอแอดไปเล่นอีกเกมหนึ่งอะแล้วมันทำให้ feel มันสนุกกว่าแค่นั้นเอง แต่แอดก็ยังเล่นเกมนี้อยู่ นะ แต่แอดก็จะลง โอเคไหม ไปดูกันเลย อ่ะ ออกของ support ประเด็นคือ
ความขี้หลงขี้ลืม เป็นนิสัยของข้าเอง
ผิดเลน โอ้
กระทั่งความ
โอ้ my god
โชคดีก็ช่วยเหลือคนโง่
โอ้ carry แปลกๆนะอุ้ยผิดเลน
ไม่ได้หรอก
ว้าย ว้ายตายแล้ว ลินเดน ขอโทษฉันกำลังไปฉันขอโท
ความปรารถนาอัน มักจะจบลงด้วยความสิ้นหวัง
ษ ฉันขอโทษนะ ขออิงคิกซี่ คือตอนนี้เราอยู่ใน rank เป็นแพลตินัมเนาะธรรมดาเป็น rank ที่ไม่ได้สูงมากเพราะว่าไม่ได้เล่นนานแล้วเนาะ ก็มาเล่นแค่ทำกิจกรรมเฉยๆไงแต่ก่อนนี้ก็จะเล่นเนาะเพื่อเอากิจกรรมนั่นแหละก็แล้วก็เลยลงคลิปด้วยเนาะ
โชคร้ายจะตามไปด้วยความโชคดี
มาลงให้ดู
และในความโชคดีก็มีความโชคร้าย
เร็ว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 นั่นอีต้นไม้คืออะไร ไป อะไรต้นไม้ของพ่ออะไรอะไรอย่านะเพื่อนฉันโอเค แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ โอ้โอ้ my god โอ้โอ้ฉันปังให้โยโอเค เรียบร้อยแล้วเราก็ได้คิวมา ขอโทษนะฉันไม่ตั้งใจจะรัด ไม่เป็นไรนะฉันจะเลี้ยงเธอสุดหัวใจฉันจะจูงเธอ ให้เธอ แคล้วคลาดและปลอดภัย
ความขี้หลงขี้
ฉันจะรับหน้าให้เองเธอไม่ต้องห่วง
เป็นนิสัยของข้า
โอ้โห ทีมเรานี่คือโหดมากเอามังกรเลยเว้ย โอ้ยนี่หรือวะว้าว เพื่อนโอ้มึงหนีทำไมกูอุตส่าห์จะขโมยเลือดให้โอ้ยดอ นี่ไง กูบอกอยู่เลยว่ามึงอย่าหนีกูกูจูงอยู่ เยี่ยมมากคิกซี่ โลดโอ้โอ้ ผ่านเราไปแล้วคิกซี่มานี่ไม่เป็นไร จะขโมยให้โอเค มา โอเค ไม่ต้องห่วง โอ้ฉันได้คิวอีกแล้ว ไม่ต้องห่วงนะ ถ้าฉันจูงเท่ากับปลอดภัยอ้าวแล้ว
กระทั่งความโชคดี
carry กูอยู่ไหน
ก็ช่วยเหลือคนโง่
ฮัลโหล
ไม่ได้
carry อยู่ไหน What are you doing What are you doing carry แค่ใจ นิดนึงเยี่ยม โอ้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  my god โอ้ my god โอ้ my god อีกต้นไม้พ่อแล้ว
ช่วยเติมเต็มความสนุก
ยัง
ในชีวิตของข้า
เรายังอย่าเพิ่งกดติยัง อี skill Ming เนี่ยมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะข้อเสียคือว่าถ้าเกิดเราแอบในป่าเนี่ยเราออกไปรอดแล้วเราไม่หลุดจากไอเนี่ย แม่งก็จับได้เพราะมีอีกตัวหนึ่งอยู่
Ally has been defeated.
โอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ้าว หนีไปหนีไปหนี หนีไปหนี หนีฉันดีไว้โยโอ้รอดไป วิววิว โอ้เล่นล่าง มาโอ้ โอ้โนฟิกหนีโอ้โอเคได้ฉันเลี้ยงอยู่ ฉันเลี้ยงอยู่ฉันเลี้ยงเยี่ยมมาก ไม่ต้องห่วงนะ ฉันรักยิ่งชีพมา carry โอเค ออกของดูดเลือดก่อนจ้ะอ๋อออกของมาหน้าก่อนดอกเปลือง
จะสวยงาม
โอเคโอเคโอเค
สุดท้ายก็มีจุดจบเหมือนกัน
โอ้
ถอย อันแรงกล้า มักจะ
An enemy has been defeated. Double kill.
โอ้โหจะกลับบ้านไม่กลับแล้วมานะเต็มแล้วโอ้โหเพื่อน โอเค แต่ชอบนะ skin มันโอ้โอ้โหหายเลย แป๊บนึงฮัลโหลคุยเล่นโลมฮัลโหล อ้าว โอเค ป่าเราดูแลตัวเองได้ช่างมัน กูเลี้ยง carry ก่อน carry เรามันโหด โหดอยู่ โอ้โห ฉี่นี่มันเอาเรื่องนะเนี่ย ไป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 เห็นนะมา เออ ว้าว ขโมยเรียบร้อยจัดการเออ เพื่อนมานาหมดเพื่อนมานา หมดโอ้ อ่ะกูได้คิวอีกแล้วบาย มานาฉันหมดโอเคมานามาแล้ว โอ้โอ้โอ้ตีป้อมตีป้อมตีป้อม โอเคอ๋อเราได้หนังสือมานาแล้วเราได้ item ฟื้นฟูมานาแล้วโอเค เยี่ยม โอ้โห ฉันเลี้ยงแกเองฉันจูงเรียบร้อยฉันจูงแกมาศัตรูคนไหนอยากโดนฉันจูงบอกมา ต้นไม้บอกแล้วมาฉันจูงต้นไม้ฉันจูงต้นไม้ฉันจูง โอเคหม้อทอดหม้อทอดหม้อทอดปะวะ เห็นไหมกูยังจำชื่อไม่ได้โอเค double kill เยี่ยมมากฉันจูงลินดิสลินดิสยี carry ยิงไปยิงไป หมดแล้วถอยถอยถอยฮิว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 โอเค ฉันจูงโอ้ยมึงจะหนีไปไหนมึงไหมโอเคกูเคลียร์คลิปก็ได้
และในความโชคดีก็มีความโชคร้าย
โอเค เพื่อนยังไม่มีใครตายโอ้มีคิกซี่จะตุยคิกซี่จะตุยไหวไหมคิกซี่ฉันกำลังไป โอ้ขอเคลียร์เสร็จก่อนมันมาอีกแล้วมาแล้วมึงมามึงมา มา มา
An ally has been defeated.
โอ้โอ
Ultimate.
มาแล้ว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 โอเคมาแล้ว
Double kill.
โอเค ช่วยป่าแล้วมา
กระทั่งความโชคดี
โอเค ฉีมามามา
ก็ช่วย
ฉันดูดประโยคมา มา มา โอเค อ้าวกูได้อีกแล้วว้ายกูไม่นั่งจะลาดนะฮัลโหลโอเคมากูอยู่กับฉีก็ได้อยู่กับฉีดีกว่า ฉีน่าจะแบกได้อยู่
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
น่าเห็นไหมโอ้โหครึ่งหลอด อ้าว ฉีกูขอโทษ ไหวไหม โอ้โอ้โหโอเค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  โอ้โอเคโอเคโอเค เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมโอ้โหเกือบไป เกือบไปนะโอ้ดีนะช่วยไว้ได้ ไม่ได้ตั้งใจด้วยตอนแรกก็จะกลับบ้านก็หนีแล้วโอเค เยี่ยมยอด โอเคตีป้อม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 ตีไปตี มาป้อมกลางอีกทีมามามา ตานิดตานิดอะไรอะไร มา ลาวิวไปไปตีป้อมตีป้อมต้นไม้ไปแล้วต้นไม้แล้วต้นไม้ต้นไม้อีก มึงจะดันกูอะไรไป หมดจบโลดเยี่ยมตบมือ เย้ ฮุเร่ ฟิว ยอดเยี่ยมมาก เล่เล่เล่ <sighs> ดีนะ ให้จูงเนี่ย โอ้ นั่นแล้ว MVP เป็นกูจนได้กูงงมากนี่ทอก กูแค่จูงหมาเฉยๆไม่ได้ตั้งใจรัดนะคุณผู้ชมไม่ได้ตั้งใจรัดนะ โอเค นะโอเค ตอนนี้ก็จบแล้วนะสำหรับวันนี้ยังไงวันนี้ก็ขอให้ความร่วมมือนะรบกวนกดติดตามนิดนึงเนาะสำหรับใครที่ดูคลิปจบเนาะกดติดตามไว้เนาะแล้วก็เรามี live stream นะหลังประมาณ ตอนกลางคืนนะช่วงประมาณ4 ทุ่มถึงประมาณตี 2โดยประมาณเนาะยังไงก็ ไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปนะวันนี้ไปก่อนนะบ๊ายบาย เล่
ข้าเห็นมังกรบนท้องนภา และภาพชัยชนะของตัวข้าเอง
โอ้โหลำใหญ่มาก กูบายบายนานแล้วมึงยังไม่จบ จบสักที โอเค บาย